สวัสดีครับเด็กๆ หลังจากที่เราแม่นเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้อัตราส่วนและร้อยละกันแล้ว วันนี้ครูเอาโจทย์มาเสริมประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับ โจทย์เหล่านั้นน่ะจะเป็นการที่เราต้องมามองวิเคราะห์แต่ละจุดว่ามันจะต้องใช้กระบวนการแก้ปัญหาอย่างไร ซึ่งในแต่ละกระบวนการในการแก้ปัญหานั้น เราต้องเอาความรู้เกี่ยวกับ อัตราส่วนและร้อยละมาใช้นะครับ อัตราส่วนและร้อยละมาใช้ เพราะฉะนั้นโจทย์จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันได้เลยครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโจทย์เสริมประสบการณ์นะครับ โจทย์นี้เขาบอกว่าข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับมี2ฉบับนะครับ ฉบับ1มี40 ข้อ ข้อละ1คะแนนนะครับ แล้วก็ฉบับที่2มี30 ข้อ ข้อละ1คะแนนเช่นกัน นพรัตน์ทำข้อสอบฉบับที่1ได้ 75% ฉบับที่1 40 ข้อทำได้ 75% จะต้องทำข้อสอบฉบับที่2ถูกกี่ข้อ จึงจะได้คะแนนรวม2ฉบับเป็น 80% นะครับ เป็น 80% แสดงว่าเราต้องไปหาว่าฉบับที่1เนี่ย ไอ้ที่เขาทำได้ 75% เขาจะทำได้ไปกี่ข้อนะครับ ไปกี่ข้อ แล้วทีนี้ฉบับที่2จะทำถูกกี่ข้อนะครับ ถึงรวมกันทั้ง2ฉบับจะเป็น 80% นะครับ เพราะฉะนั้น step แรกนะครับ step แรก ให้นะครับ ให้ข้อสอบฉบับที่1มี40 ข้อ ให้ข้อสอบ ฉบับ ที่1นะครับ มี40 ข้อ ทำถูก 75% ของ ข้อสอบ ฉบับที่1นะครับคำว่าของนี้ก็คือการคูณแล้วเด็กๆ75ก็คือ75ส่วน100คูณกับ40เนาะก็0ตัด0นะครับใช้แม่5 5 2เป็น10 5 1เป็น5ลบ7ลบ5เหลือ2 25 5 5เป็น25 2 1เป็น2 2 2เป็น4 15คูณ2ก็จะเท่ากับ30ข้อแสดงว่า 75% ก็คือทำถูก30ข้อนะครับในฉบับที่1คราวนี้ฉบับที่2ฉบับที่2มีให้ ข้อสอบ ฉบับ ที่2นะครับขออนุญาตนะครับลายมือครูเหมือนเดิมเลยลายมือฟังเสียงเอาเนาะให้ข้อสอบฉบับที่2มี30ข้อนะครับมี30ข้อ ดังนั้น จำนวนนะครับจำนวนข้อสอบ ทั้ง2ฉบับ นะครับจำนวนข้อสอบทั้ง2ฉบับคือ 40 บวกกับ 30 เท่ากับ 70 ข้อนะครับ 70 ข้อ แล้วครูก็จะให้ x นะครับ ให้ x เป็นจำนวน ข้อที่ถูก ในฉบับที่ 2 ในฉบับที่ 2 ในฉบับที่ 2 เนาะ ให้ x เป็นจำนวนข้อที่ถูกในฉบับที่ 2 ดังนั้นเขาบอกว่าอะไรครับ จะต้องทำข้อสอบฉบับที่ 2 ถูกกี่ข้อ จึงได้คะแนนรวมทั้ง 2 ฉบับเป็น 80% ตรงนี้ครับไฮไลท์สำคัญ คะแนนรวม 2 ฉบับเป็น 80% ดังนั้นเด็กๆต้องเอา 80% ครับ บอกว่า คะแนน รวม 2 ฉบับ เป็น 80% คือนะครับ คือ 80 ส่วน 100 คูณ เราจะไปหาจำนวนข้อเขียนไว้จำนวน ข้อ ที่คะแนนรวม 2 ฉบับเป็น 80% คือ 80 ส่วน 100 คูณกับจำนวนข้อทั้ง 2 ฉบับ ข้อสอบทั้ง 2 ฉบับก็คือ 70 ข้อครับ 70 ข้อคูณ 70 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะได้ออกมา 0 ตัด 0 0 ตัด 0 8 คูณ 7 เป็น 56 แสดงว่า ทำทั้ง 2 ฉบับต้องถูกทั้งหมด 56 ข้อนะครับ 56 ข้อ แล้วทีนี้เด็กๆดูครับ ฉบับที่ 1 เขาถูกไปแล้ว 30 ข้อ ดังนั้น x นะครับ ดังนั้น x บวก 30 จะเท่ากับ 56 เนาะ ครูให้ x เป็นจำนวนข้อที่ถูกในฉบับที่ 2 ดังนั้น x จะเท่ากับ 56 ลบกับ 30 x ก็จะเท่ากับ 26 ข้อนั่นเอง สรุปแล้วนะครับ นพรัตน์ต้องทำข้อสอบในฉบับที่ 2 ถูก 26 ข้อ โอเคนะ นักเรียนลองไปจับแนวทางในการคิดแบบนี้ แล้วก็ลองไปคิดในวิธีการของตัวเองนะครับ ลองไปคิดในวิธีการของตัวเองดูนะครับ โอเค ไปกันต่อ สารละลายชนิดหนึ่งมีจำนวน 18 ลิตร มีแอลกอฮอล์ 55% ส่วนที่เหลือเป็นน้ำ ถ้าต้องการให้สารละลายนี้เป็นแอลกอฮอล์ 15% จะต้องเติมน้ำลงไปกี่ลิตร อันนี้เอาสัดส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว น้ำ 18 ลิตร ขออภัย สารละลาย 18 ลิตรเนี่ย จะต้องมีแอลกอฮอล์ 55% คราวนี้สัดส่วนมันเปลี่ยนไป จะต้องเติมน้ำเท่าไหร่เนี่ย แอลกอฮอล์ถึงจะกลายเป็น 15% นะครับ เพราะฉะนั้นกำหนดเลย สาร ละลาย ชนิดหนึ่ง มี 18 ลิตร นะครับ มี 18 ลิตร มีแอลกอฮอล์ มีแอล 55% ดังนั้น มีแอลกอฮอล์ 55 ส่วน 100 คูณกับ 18 เท่ากับ สูตร คำนวณนะคำนวณช่วยกันนะครับ 99 ส่วน 10 เท่ากับ 9.9 ลิตร แสดงว่ามันจะมีแอลกอฮอล์ในสารละลายชนิดเนี้ย 9.9 ลิตรนะครับ 9.9 ลิตร น้ำ ทำให้มีน้ำ อยู่ 18 ลบ 9.9 เท่ากับ 8.1 ลิตรนะครับโจทย์บอกว่า ต้องการ ให้ สารละลาย มีแอลกอฮอล์ 15% นะครับ 15% จะต้องเติมน้ำลงไปกี่ลิตรเพราะฉะนั้นให้นึกถึงอันนี้ครับ มีสารละลาย100ลิตร มีสารละลาย100ลิตร แอลกอฮอล์ มีอยู่15ลิตรนะครับ และน้ำ85ลิตร จะต้อง เติมน้ำ ไป x ลิตร นะ x ลิตรโอเคนะ สารละลายชนิดหนึ่งเนี่ยมี18ลิตร แล้วมันประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์ 55% ดังนั้นเราก็ต้องไปหาว่า 55% ของ18ลิตรอ่ะมีอยู่กี่ลิตรมันก็คือ 9.9 ลิตรดังนั้นก็หาว่าไอ้น้ำเนี่ยแล้วเหลือน้ำอยู่กี่ลิตรก็คือ18ลบ 9.9 ก็เท่ากับ 8.1 ลิตรพอมาต่อมาเขาต้องการให้สารละลายเนี้ยมีแอลกอฮอล์ 15% ความหมายก็คือถ้าสารละลาย100ลิตรแอลกอฮอล์ก็ต้องมี15ลิตรแล้วก็น้ำอีก85ลิตรถูกต้องไหมครับจะต้องเติมน้ำไป x ลิตรนะครับจะต้องเติมน้ำไป x ลิตรดังนั้น ข้อนี้ก็จะ เยอะหน่อยนะครับ ดังนั้น สัดส่วน คือ นะครับ น้ำก็คือ 8.1 บวก x ต่อด้วยแอลกอฮอล์ก็คือ 9.9 เท่ากับ สัดส่วนของ น้ำก็คือ 85 ต่อด้วย 15 โอเคเนาะอันนี้สัดส่วนนะครับครูขออนุญาตเขียนย่อๆนะครับมันคือสัดส่วน ของ ระหว่างน้ำกับแอลกอฮอล์ คูณไขว้ครับคูณไขว้จะเป็น15คูณกับ 8.1 บวก x เท่ากับ 85 คูณกับ 9.9 นะครับตรงนี้นะครับคูณเอา15คูณแจกแจงเข้ามานะครับ15คูณกับ 8.1 ได้ 121.5 บวกกับ 15x จะเท่ากับเอา85คูณกับ 9.9 ครับ 841.5 ย้ายครับ 15x เท่ากับขออนุญาตเขียนเท่ากับไม่ตรงกันนะครับจะได้ 841.5 ลบกับ 121.5 จะเหลือ 15.15 คูณกับ x เท่ากับ ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ2 720นะครับ720 x ก็จะเท่ากับเอา15จากคูณย้ายมาหารนะครับ48 ลิตร เพราะฉะนั้นครับเด็กๆเพราะฉะนั้นจะต้องเติมน้ำไป x ลิตรก็คือ x เท่ากับ48ลิตรนั่นเอง โอเคนะ อีกข้อหนึ่งสำหรับโจทย์เสริมประสบการณ์นะครับเขาบอกว่า ซื้อลูกไก่5ตัวลูกเป็ด4ตัวเป็นเงิน200บาทซื้อทั้ง2อย่างรวมกันเป็นเงิน200บาทขายลูกไก่ได้กำไร 20% ขายลูกเป็ดขาดทุน 10% ปรากฏว่าเมื่อขายหมดแล้วได้กำไรทั้งสิ้น16บาท ราคาลูกไก่ต่อลูกเป็ดเป็น เท่าใดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆครับเขาไม่รู้ว่าซื้อลูกไก่ มันมาราคาเท่าไหร่เป็ดมาเท่าไหร่แต่ว่าซื้อมาแล้วรวมกันมันเป็น200บาทจากนั้นเขาขายไก่ไปได้กำไร 20% ขายไก่ไปได้กำไร 20% ขายลูกเป็ดขาดทุน 10% นะเพราะฉะนั้นมันจะพูดถึงกำไรกับขาดทุน ถ้าใครเข้าใจเนาะกำไรกับขาดทุนแสดงว่าไอ้ที่มันได้กำไร ขายไก่มันต้องขายได้มากกว่าอยู่แล้วถูกต้องไหมขายได้มากกว่าอยู่แล้วดังนั้นมันจะกลายเป็นสมการแบบว่า ขายไก่ลบด้วยขายเป็ดจะเหลือ16บาทโอเคนะตรงนี้คิดตามเนาะ ขายไก่ลบด้วยขายเป็ดจะเหลือ16บาทเพราะว่ามันบอกว่าเหลือกำไรทั้งสิ้น16บาทเนาะจะพูดถึงเรื่องกำไรและขาดทุนแล้วนะครับกำไรและขาดทุนดังนั้นเราต้องไปหาก่อนว่าราคาลูกไก่ต่อราคาลูกเป็ดเป็นเท่าใด ให้ลูกไก่ ราคา x บาท ซื้อ ลูกไก่ 5 ตัว ราคา 5x บาท อันนี้อันหนึ่งนะ ต่อมา ให้ ลูกเป็ด ราคา ให้ลูกเป็ดราคา ราคาลูกไก่ 5 ตัวคือ 5x แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันรวมกันมันคือ 200 ดังนั้น 200 ลบ 5x ส่วนด้วย 4 นะครับ อันนี้คือราคาของลูกเป็ด ซื้อลูกเป็ด 4 ตัวนะครับ ราคาตรงนี้ถ้าเอา 4 คูณเข้ามานะครับ คูณเข้ากับสมการ ตรงนี้เนาะ คูณเข้ามาดังนั้นข้างล่าง 4 มันก็ตัดกันนะครับ มันก็จะเหลือ 200 ลบ 5x บาท โอเค step ต่อไปเขาบอกว่าขายลูกไก่ได้กำไร 20% ความหมายคือต้นทุน 100 บาท ขายได้กำไร 20 บาท โอเคนะ ต้นทุน 100 บาท ขายได้กำไร 20 บาท เพราะฉะนั้น ต้นทุน 5x บาท ต้นทุน ลูกไก่ 5x บาท ขายได้กำไร โอเคนะทำไมครูถึงใช้การเทียบแบบนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะ ปรากฏว่าเมื่อขายหมดแล้วได้กำไรทั้งสิ้น 16 บาท ครูก็จะเอากำไรนั้นตรงนี้จะเป็น 5x คูณกับ 20 แล้วก็ส่วนด้วย 100 นะครับ ตอบ 20 คูณ 5 เป็น 100 100 ตัดกับ 100 ก็จะเหลือ x บาท นี่คือกำไรของลูกไก่ ต้นทุน ลูกเป็ด 100 บาท ขาดทุน 10 บาท ต้นทุน ลูกเป็ด 200 ลบ 5x บาท ขาดทุน 200 ลบ 5x คูณกับ 10 ส่วนด้วย 100 บาท ดังนั้นตรงนี้ก็ตัดได้นะครับ 0 ตัด 0 ก็จะเหลือ 200ลบ 5x ส่วนด้วย10 บาทนะครับโอเคดังนั้นตรงนี้ ใกล้จบแล้วตรงนี้นะครับก็จะได้ ราคาได้กำไรนะครับได้กำไร x ลบกับ200ลบ 5x ส่วนด้วย10เท่ากับ16นะครับเท่ากับ16แก้สมการเนาะก็จะเป็น 10x ลบ200ลบ 5x ส่วนด้วย10เท่ากับ16ย้าย10ขึ้นไปคูณนะครับจะเป็น ตรงนี้วงเล็บนะครับ เป็น 10x ลบ200บวก 5x จะเท่ากับ160ก็ย้ายลบ200มาอีกฝั่งหนึ่งนะตรงนี้จะ 15x เท่ากับ360 x ก็จะเท่ากับ360หารด้วย15 x จะเท่ากับเท่าไหร่15 1 15 15 2 30 30ลบ6 15 4 60นะครับ24 บาท x แสดงว่าราคาลูกไก่24 บาทเพราะว่า x คือราคาลูกไก่ดังนั้นราคาลูกเป็ดครับเอาแทนลงไปในสมการ โอ้ยาวมากครูขออนุญาตลบนะครับขออนุญาตลบบรรทัดตรงนี้นิดนึง นะครับลบนิดนึงนะครับ ดังนั้น เอาไปแทนในสมการราคา ลูกเป็ด จะได้เท่ากับ200คูณกับ200ลบด้วย5คูณกับ24แล้วก็ส่วนด้วย4 200ลบกับ5คูณ24ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ24ได้120ส่วนด้วย4จะเท่ากับ80ส่วน4 4ตัดนะครับเหลือ20ดังนั้นราคาลูกเป็ดคือ20ข้อนี้เขาถามว่าลูกไก่ต่อลูกเป็ดนะครับขออนุญาตตอบด้านบนราคาลูกไก่ต่อลูกเป็ดก็จะเป็น24ต่อ20นั่นเอง โอเคข้อนี้นะครับข้อนี้ รุนแรงนะครับในระดับหนึ่ง อ่ะสรุปอีกทีนึงนะครับเด็กๆเราต้องหา ราคาลูกไก่ก่อนลูกไก่5ตัวให้มันเป็น x กำหนดตัวแปรไว้ x ก็คือ 5x ลูกเป็ดดังนั้นลูกเป็ด ราคาทั้งหมด2อันอะถ้ามารวมกันจะเป็น200ดังนั้น200ลบ 5x แล้วก็หารด้วย4นะครับหารด้วย4 4มาจากไหนคือมันมี4ตัวไงแต่ถ้าคูณซื้อลูกเป็ดเข้าไป4ตัวก็เอา4คูณเข้าไปมันก็4ตัดกับ4ก็จะเหลือ200ลบ 5x จากนั้นครูใช้วิธีคิดขายได้กำไร 20% ก็คือต้นทุน100บาทได้กำไร20บาทดังนั้นต้นทุนลูกไก่อ่ะ 5x ใช่ไหม 5x บาทก็ขายได้กำไรเท่าไหร่ก็คือ 5x คูณกับ20แล้วก็ส่วนด้วย100จะเท่ากับ x บาทต่อมาต้นทุนลูกเป็ด ต่อมาต้นทุนลูกเป็ด100บาทถูกต้องไหมครับ100บาทขาดทุน10บาท ต้นทุนลูกเป็ด200ลบ 5x ตรงเนี้ยครูอาจจะไม่เคลียร์เนาะตรงเนี้ยถ้าบรรทัดนี้มองคือให้ต้นทุนเป็น100บาทขาดทุน 10% ก็คือขาดทุนไป10บาทนั่นเองนะครับขาดทุนไป10บาทเพราะฉะนั้นต้นทุนลูกเป็ดก็คือ200ลบ 5x เท่ากับ ก็แก้สมการเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาหากำไรนะครับเขาบอกว่า2อันเนี้ย รวมกันแล้วขายรวมกันแล้วจะได้กำไรเหลือ16บาทดังนั้น ราคาลูกไก่ต้องมากกว่าแน่นอนนะครับลบด้วยกำไร ขาดทุนของลูกเป็ดนะครับก็แก้สมการออกมาจะได้ x เท่ากับ24แสดงว่าราคาลูกไก่จะเท่ากับ24บาทนะครับส่วนลูกเป็ดก็เอา24ไปแทนค่าลงในสมการของลูกเป็ดก็จะได้ออกมาคือ20บาทนั่นเองโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบสิ้นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับเป็นโจทย์เสริมประสบการณ์ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับหรือครูอาจจะพูดเร็วแล้ว ทำให้เราสับสนนะครับทักถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ